เริ่มเลยนะ พี่นุ่นครับด้วยความที่เมื่อกี้นอนในโรงแก้วอ่ะหมายถึงหุ่นขี้ผึ้งใช่ป่ะตอนที่เขาติดต่อมาต้องให้นอนให้ต้องทำอ่ะเรารู้สึกยังไงบ้างครับตอนนั้น
อยากไปอยู่ในโลงแก้ว คือเราก็ไม่ได้มองว่าเอ้ยเราทำไมถึงเราอยากอยู่ ถ้าในเชิงของศิลปะในเชิงของงานละครอะไรเงี้ยนุ้ก็รู้สึกว่าถ้าเราได้ไปอยู่ตรงนั้นแล้วคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เหมือนถ้าเรียกได้ว่าเป็นวรรณกรรมเรื่องนึงที่ มีชื่อเสียงแล้วก็มีคุณค่าทางด้านของเนื้อหาด้วยอะไรเงี้ยนะคะนุ่นก็รู้สึกว่าถ้ามีโอกาสนุ่นก็อยากได้รับบทนี้ค่ะเพราะเราก็เชื่อว่าคือสำหรับนุ่นแล้วว่าการนอนอยู่ในโรงศพโลงแก้วอะไรเงี้ยไม่ได้เป็นเรื่องที่แบบ เราถือไม่เรื่องไม่ดีอะไรเงี้ยเพราะทุกอย่างมันคือการแสดงแล้วก็นุ่นก็เคยนอนอยู่ในโรงตอนพิศวาสมาแล้วค่ะก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าติดอะไรกับเรื่องนี้ค่ะ
ไม่ดีเลย แล้วเป็นยังไง
เป็นดาราสาวนางเอกโลงแก้วเหรอคะ
ลงเลยจ้ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างคุณนุ่นพอได้ตอนที่ถ่ายทำจริง
ตอนถ่ายจริงๆ อากาศน้อยเพราะว่าไม่มีอากาศไม่มีการเจาะรูเป็นเหมือนโรงจริงๆเลยใช่ค่ะก็สักพักหนึ่งก็เลยบอกว่าร้อนมากๆเลยค่ะไม่หายใจไม่ค่อยได้ก็เลยขอพัดลมเล็กๆเข้ามาเป่าๆอะไรอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
จริงๆแตกต่างระหว่างโรงธรรมดากับโรงแก้วไหมครับที่เราเคยนอนมา
ค่ะ โลงแก้วเวลาลืมตาก็ยังเห็นคนอื่นบ้างยังมีเพื่อนแต่ถ้าโลงปกติตอนพิศวาสก็จะไม่ได้เห็นใครก็แค่แสดงไปแล้วก็ลุกจากโลงอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนเราอยู่ตรงนี้นานแต่สิ่งที่ยากคือต้องอยู่นิ่งๆให้นานที่สุดแล้วก็ในเรื่องของลมหายใจอะไรเงี้ยต้องแบบเหมือนนอนสมาธิอะค่ะเพื่อให้ตัวเองแบบเบาที่สุดแล้วก็เวลาถ่ายทำมันจะได้รู้สึกเหมือนคนที่ไม่มีลมหายใจจริงๆอะไรเงี้ย
ขนลุก
จริงๆเวลานอน
ค่ะ
ไหมคะ
มีเคสไหมครับมีเคสมีท่องอะไรไหมหรือว่ายังไง
ไม่มีเลยไม่มีเลยค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแบบซีนยาวๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีคิวให้แบบหายใจได้อันนี้หยุดหายใจอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องใช้สมาธิในเรื่องหายใจมากกว่า
ก็คือต้องกั้นหายใจด้วย
ใช่ค่ะต้องกั้นหายใจ
พี่นุ่นขอย้อนกลับไปกระบวนการการทำหุ่นขี้ผึ้งอ่ะ เราต้องให้รูปเขาไปยังไงเพื่อให้ความเหมือนที่สุด
เป็นการหล่อค่ะเป็นการหล่อแต่ว่ามันก็ยากนิดนึงเพราะว่าตัวจริงสวยกว่า
อันนี้ก็ไม่เถียง
อ๋อพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น ไม่ค่ะก็เป็นการหล่อค่ะหล่อทั้งนี่แล้วก็ทั้งแขนทั้งขาอะไรเงี้ยค่ะ
ที่เรานอนให้เขาหล่อ
เป็นนั่งค่ะเป็นนั่งอะไรเงี้ยค่ะ
ใช้เวลาเยอะไหมคะกว่าจะได้สิ่งนี้มา
นานนะคะนานนานนานอยู่ค่ะ
แล้วเราหุ่นเสร็จแล้วเอาไปไหนอะ <laughs> เอาไหม
ก็ อาจจะต้องมีโอกาสให้เอาไปโชว์ในแต่ละหลายๆที่อะไรเงี้ยนุ่นไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
แล้วพอมาเป็นอย่างเงี้ยพี่นุ่นได้ไปมองไหมครับว่าตรงไหนมันเหมือนเราที่สุด
ตรงไหนอะชุดสุดเหมือนเลย
<laughs> สุดๆหรอ
ชุด ชุดเหมือนชุดเหมือนเอาจริงๆโดยรวมแล้วก็คือเหมือนค่ะแล้วก็หลายคนที่เวลาได้เห็นนะคะแล้วก็ส่งรูปมาเนี่ยนึกว่ามันก็มีหลอนอยู่เหมือนกันนะ
อันนี้ก็คือคงคอนเซ็ปต์ก็คือเป็นอมตะ
เป็นอมตะ
อ๋อ และที่เป็นแบบความฝันอย่างหนึ่งไหมกับการที่เรามีแบบหุ่นขี้ผึ้งอะไรแบบนี้ที่แบบ รอเราเป็นคนหนึ่งออกมา
คืออันนั้นน่ะไม่ได้คิดไม่ได้คิดค่ะแต่ว่าเอาจริงๆแล้วก็100%ก็คือเล่นเองอยู่แล้วเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นพวกหนอนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นเองเนี่ยค่ะ
แสดงว่าการกลับมาเล่นครั้งนี้คือแทบจะเล่นเองเกือบ 100%
คือมีหลายครั้งที่เรารู้สึกว่ากันตนาเนี่ย CG เก่งมากเขาก็คงไปใส่ CG เอาเราก็แบบไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรเงี้ยไม่ใช่อะ <laughs> ก็เล่นเองอย่างสมมติตามันก็จะมีการเท่าที่เห็นเนี้ยค่ะ มันก็จะมีการหยอดตาสีแดงก็คือตอนแรกก็คิดว่าจะ CG ไม่ก็คือ <laughs> เล่นเองตลอดแล้วก็ใส่ตลอดแล้วก็จริงๆมันเป็นความลำบากในการเล่นอยู่เหมือนกันเพราะว่ามันหนืดแล้วยิ่งถ้าดึกมากๆตาแห้งมันจะยิ่งหนืด แล้วเวลาที่เป็นซีนอารมณ์อะไรเงี้ยมันก็จะแอบลำบากนิดนึงแต่ว่าก็สู้ตายค่ะ
เมื่อกี้บอกว่าเป็นทายาทของพี่แก้วเพราะว่าอีสานเขาพี่แก้ว
ทองเนื้อเก้าอีลำยองอีสาสุสานคนเป็นแล้วก็เปรตวัดสุทัศน์ค่ะเรื่องเปรต
ทุกครั้งที่พี่นุ่นทำงานแบบพี่นุ่นใช้จิตวิญญาณต่างๆในการเล่นจริงเองทุกอย่างเองมันทำให้เรารู้สึกชัดเจนยังไงบ้างการทำงาน
คือจริงๆคือเราก็อยากเป็นตัวละครในทุกๆวินาทีที่ภาพยนตร์จะได้ออก มันก็คือตัวเราและในเมื่อเรารับแสดงไม่ว่าจะบทบาทอะไรแล้วอะไรเงี้ยนุ่นก็จะทำให้เต็มที่
พี่นุ่นรู้สึกไงหลายคนคาดหวังพอเรากลับมาแสดงภาพยนตร์หลายคนก็ต้องรู้สึกว่านุ่นวรนุชเอาอยู่
คือ คำถามเนี้ยเป็นคำถามที่ทุกคนพยายามถามแต่นุ่นก็รู้สึกว่า นุ่นก็ทำเต็มที่คือนุ่นก็ไม่รู้ว่าผลตอบรับหลังจากนี้จะเป็นยังไงแต่นุ่นก็หวังว่าทุกคนจะชอบแล้วก็อยากให้ชอบแล้วบอกต่อนะคะให้กลับมาดูมันก็เป็นกำลังใจเหมือนกันค่ะ
กับนางเอกร้อยล้านเองยังคงไม่ไกลอะค่ะพี่นุ่น
สาธุค่ะ
คาดหวังตรงนี้บ้างไหมคะ
ไม่รู้เรื่องตัวเลขเลยค่ะแล้วก็ขอให้คนมาดูกันเยอะๆค่ะ
ให้พี่นุ่นฝากหนังก่อนกับการกลับมาของเราพร้อม
ขออนุญาต
ค่ะ
100 ล้าน
ก็กลับมาเล่นหนังอีกครั้งหนึ่งนะคะในรอบ 18 ปีนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ติดตามผลงานอีกรูปแบบหนึ่งในคุณลั่นคม ผีเมียหลวงนี่แหละค่ะก็ใครไม่อยากโดนหลอนอะไรเงี้ยก็ เป็นสามีที่น่ารักน่ารักนะคะ ค่ะก็ฝากติดตามสุสานคนเป็นนะคะวันที่ 24 เมษายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ขออนุญาต
พี่นุ่นถามนิดนึงแฟนคลับมารอเต็มเลย กับผลงานที่เราได้เห็นกันมาเรื่อยๆตลอด 2-3 เดือนเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ยากค่ะก็ เพราะว่าที่ผ่านมาที่ผ่านคืออันรายการใช่ไหม คืออัน
ตั้งแต่ไปมาค่ะ ที่เราถ่ายที่เราเต้นมา
อ๋อโอเคเป็นรายการเฉิงเฟิงค่ะ Ride the Wind 2025 เป็นการแบบเหมือนแข่งขันรวมนักแสดงนักร้อง แล้วก็หลากหลายสาขาเลยค่ะเข้ามาทำโชว์กันทำกลุ่มกันแล้วก็มีการโหวตมีการให้คะแนนกันจริงๆยากค่ะเพราะว่ามันภาษาจีนด้วยและหลายคนก็ พูดภาษาจีนไม่ได้แต่ว่าเราก็สนุกเราก็พยายามสื่อสารซึ่งกันและกันแล้วก็มีน้องอีถงที่แบบเป็นหัวหน้าทีมเราแล้วเขาเด็กที่สุดแต่เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีน่ารักมากๆนึกว่าสิ่งสำคัญนอกจากได้ทำโชว์ได้เรียนรู้ภาษาการเต้นการร้องแล้วเนี่ยได้มิตรภาพที่ดีมากๆแล้วก็ได้ไปเห็นการทำงานของประเทศจีนคนจีนอะไรเงี้ย ทำงานกันหนักมากบางวันคือแบบตารางงานวันต่อไปมาตอนตี
แต่
4อะไรอย่างเงี้ยหรือมีบางวันเลิกตี 5ก็มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่ามีเวลาในการซ้อมน้อยมากๆ
เอารวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ7 วัน
โอ้
โดยประมาณนะคะ7 วันค่ะ
ค่ะ
อะไรมันคือความท้า
คือบางครั้งก็คิดอยู่ว่าตัวเองไปทำอะไรตรงนั้น <laughs> ใช่เพราะว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงเพราะว่าการสื่อสารการเรียนครูสอนเป็นภาษาจีนแต่ว่าเขาก็เตรียมล่ามให้เราก็คือล่ามก็จะคอยพูดอยู่ให้ฟังตลอดมันก็เลยเหมือนต้องสื่อสารหลายด้านอย่างเงี้ยค่ะหรือบางครั้งพออยู่ไปฟังภาษาจีนได้บ้างเราก็จะ ฟังคำเอาแล้วก็อ่านรู้ว่าเขาพูดว่าอะไรเพราะว่าล่ามก็ไม่ได้อยู่กับเราตลอดมันก็เหมือนรายการที่เป็นแบบ มีกล้องอยู่ตลอดเวลาห้องนอนก็มีกล้องสัก4 ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แปลกดีไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ทำอะไรแบบนี้ในอายุเท่านี้
อย่างการเต้นเนี่ย
อย่าง อย่างวันที่เราเป็นผู้ถูกเลือกครับพี่นุ่นคิดว่าอะไรมันคือความท้าทายสำหรับเราในวันนั้นที่เราเลือกเพราะเราก็คือนุ่นวรนุชคนหนึ่ง
คือรายการเป็นรายการเจียเจี้ยก็คือเหมือนทุกคนจะต้อง มีผลงานมาแล้วแล้วก็อย่างคุณเย่ถงเจเจียคุณซิซิเลียนะคะเป็นนักแสดงของฮ่องกง ก็เป็น นักแสดงที่อาวุโสที่สุดแล้วก็ดังมากๆซึ่งตอนนี้ก็ยังดังมากๆคือนุ่นก็ดีใจจังเลยว่าแบบ นักแสดงต่างชาติอ่ะพอเวลาดังเขาก็ยังแบบมีคนชื่นชมยังมีคนแบบคอยติดตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เห็นการทำงานหลายๆด้านของเขาอะไรเงี้ยนุ่นก็รู้สึกประทับใจแล้วก็เราก็ได้มองว่าคนอื่นอ่ะที่อื่นเขาเป็นยังไงเพราะเราก็เห็นเฉพาะนักแสดงไทยอะไรเงี้ย
พออยู่ตรงนั้นแล้วมันกดดันตัวเราบ้างไหมครับพี่นุ่นที่แบบว่า
หรือว่าอะไรที่มันกดดันสำหรับเรา
คือเวลาไปอยู่ตรงนั้นเรารู้สึกว่าเราต้องทำอะไรต่อทำอะไรต่อทุกอย่างจะค่อนข้างนิ่งเหมือนกันเพราะว่าเราต้องค่อนข้างใช้สติเหมือนกันเพราะว่าที่นั่นเองเนี่ยเวลาเรียลิตี้เองก็ต้องมีการเล่นเกมจะโชว์เพลงอะไรก็ต้องเล่นเกมเพื่อให้ได้เกมนั้นมาอะไรเงี้ยล่าสุดก็ไปชูตบาสเพื่อให้ได้เกมที่เราอยากได้คือมันจะมีทำอะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดมันก็เหมือนแบบไม่ได้รู้สึกว่า มันต้องกังวลอยู่ตลอดคือแค่ว่าเราต้องทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
จริงๆเรื่อง generation มันมีผลในการตัดสินใจที่จะไปทำไหมครับพี่นุ่น
คือตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าจะไปหรอ ก็คือจนทุกวันทุกวันทุกวันแล้วก็อาจจะเป็นโปรเจกต์ที่พอดีกัน แล้วก็มัน เรื่องนี้จบพอดี แล้วมันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่มันได้อะไรเงี้ยบอกจะไปจริงๆเหรอ ได้ไปเหรออะไรจนสุดท้ายมันมีตั๋วออกมาแล้วนะอะไรเงี้ยก็เอาโอเคไปก็ลองดูค่ะ
พอได้ทำแล้ว สิ่งที่ได้กลับมามันเป็นยังไงบ้างครับพี่นุ่น
มันเป็นโลกใหม่อีกโลกหนึ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ ทางด้านของโซเชียลมีเดียเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับเขาแล้วก็ค่อนข้างมี ผลกระทบกับชีวิตของทุกคนนักแสดงทุกคนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีควบคู่กันไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่าเราเสพสื่อต่างๆที่คนคอมเมนต์ถึงเราเราก็ต้องปล่อย
ถือว่านี่คือการ
เท่านั้นนะคะ
comeback กลับสู่แดนมังกรอย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งไหมครับพี่นุ่น
ก็คือเป็นแค่โปรเจกต์นี้ค่ะอย่างอื่นก็ยังไม่มีค่ะติดต่อได้ค่ะ
อย่างนี้แสดงว่างานอื่นๆนอกจากเมืองจีนถ้าพูดงานโกอินเตอร์นี้มาเรา open เปิดรับหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่
ยินดีค่ะคือจริงๆนุ่นรู้สึกว่าวงการบันเทิงไทยมันก็มีอะไรเปลี่ยนมากขึ้นแล้วก็ยังมีโอกาสให้กับนักแสดงไม่ใช่แค่นุ่นนะคะน้องๆหลายคนรุ่นพี่หลายคนที่มีโอกาสได้ไปทำงานอ่ะนุ่นว่ามันก็เป็นประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ตัวนุ่นเองยังรู้สึกว่านุ่นยังรักการทำงานอยู่ยังมีความสุขที่ได้ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคค่ะถ้าไม่ยากจนเกินไปนะ
<laughs> อย่างในรายการหลายคนจะชมว้าวเหมือนกันว่าทำไมเราสวยจัง
กล้องรัก <laughs> คนบอกแต่ว่าจริงๆแล้วก็น่าจะเป็นในเรื่องของ production เป็นการ post production ก็ต้องขอบคุณเพราะว่า ทุกที่มันมีกล้องหมดอ่ะแบบบางพื้นที่มีเป็น 20-30 ตัวอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเยอะเขาก็จะสามารถเก็บได้ทุกมุมแล้วไม่ใช่เราคนเดียวทั้งหมดแบบเกือบ30 คนเกือบ30 คนอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างเยอะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ทำให้นุ่นได้มีโอกาสได้ไปร่วมรายการดีๆแบบนั้นค่ะ
พี่นุ่นคิดว่ารายการนี้มันจะต่อยอดในอาชีพการเป็นนักแสดงเรายังไงบ้าง
ไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวังแต่ว่าแค่เรามีโอกาสได้ไปเนี่ยมันก็ โบนัสชีวิตแล้วเหมือนกันนะคะ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราสักซิงเกิลหนึ่งไหมครับกลับมาแล้วนี่
อาย
โอ้โหกินแล้วมี
<laughs> น่าจะยังนะใจไม่มี
เออไม่คิดไม่ลองสักซิงเกิลเหรอ
ไม่ได้คิดเลยค่ะยังไม่ได้คิดเลยค่ะ
ที่บ้านคอมเมนต์ว่าไงบ้างพี่ต่ออย่างนี้ว่าไงบ้างครับ
ไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยค่ะ
หรอไม่มีคอมเมนต์มาเลย
<laughs> ไม่มีค่ะ
จริงๆกับการไปทำงานอะไรแบบนี้ค่ะมันมีการได้โอกาสหรือเสียโอกาสยังไงบ้างกับการทำงานนะพี่นุ่น
ถ้าเสียโอกาสก็คงจะเป็นโอกาสที่มีงานติดต่อของในไทยแล้วเราไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าในเมื่อเราเลือกจะไปตรงนั้นแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นประสบการณ์แล้วก็เป็นงานที่เราเลือกแล้วที่เราจะไปไม่ว่าผลตอบรับจะเป็นยังไงก็เป็นอีกเรื่องนึงแต่ว่า นุ่นก็ขอบคุณแฟนๆชาวจีนที่ให้การสนับสนุนนุ่นมาตลอดหลายคนก็คือแบบไปรอ ตลอดเลิกตี 3ก็ไปรอเจอกลับบ้านออกจากโรงแรมตอนตี 4ก็มารอส่งอะไรเงี้ยเขาแบบเขาพยายามมากจริงๆขอบคุณที่แบบทุ่มเทให้ความรักเราอย่างเงี้ยค่ะ
การันตีว่าต่อให้พี่นุ่นจะไม่ได้มีผลงานไปที่ทางเขามากขนาดนั้นแต่ว่าเขาก็ยังเหนียวแน่นกับพี่นุ่นเสมอมา
ใช่ใช่ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ โอเคขอบคุณนะคะ